ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai ช่วงเช้าเป็นบทความของคุณเปลวสีเงิน Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ และตามด้วยบทความของคุณผักกาดหอม เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ และในวันอาทิตย์จะเป็นบทความของดร.เสรีวงษ์มณฑา วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยดร.เสรีวงษ์มณฑามานำเสนอครับ ก็พบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ และตอนพลบค่ำก็จะพบกับรายการคุยกันวันละเรื่องสองเรื่อง ช่อง Director Silapachai ให้ความสุขกับทุกทุกคน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง แฉดีลลับฮ่องกง แบ่งเค้กคาสิโนสุดสัปดาห์นี้ ผู้มากบารมีโผล่ ไทยสร้างไทยแฉดีลลับฮ่องกง อาจแบ่งเค้กคาสิโนสุดสัปดาห์นี้ ผู้มากบารมีโผล่ โฆษกไทยสร้างไทยแฉดีลลับคาสิโนณเกาะฮ่องกง ชวนประชาชนจับตาสุดสัปดาห์นี้ อาจมีการแบ่งเค้กกลุ่มธุรกิจไทย จีน มาเก๊า พ่วงผู้มากบารมีที่ยังอยู่ต่างประเทศ ระบุประชาชนธุรกิจคนตัวเล็กเตรียมรับผลกระทบ นายปริเยศ อังกูลกิติ โฆษกพรรคไทยสร้างไทย ชวนประชาชนจับตาดีลใหญ่ช่วงสุดสัปดาห์ โดยกล่าวว่าแม้กฎหมายคาสิโนเพิ่งเริ่มต้น แต่อยากให้ประชาชนจับตาดูเครื่องบินเจ็ตที่จะบินออกจากประเทศไทยในช่วงสุดสัปดาห์นี้ พร้อมนักธุรกิจไทยจุดมุ่งหมายเกาะฮ่องกง เพื่อเจรจาแบ่งเค้กคาสิโน โดยมีผู้มากบารมีที่ยังอยู่ต่างประเทศเป็นศูนย์กลางการเจรจา ระหว่างกลุ่มธุรกิจจากประเทศไทย ประเทศจีนและมาเก๊า ซึ่งหากข่าวนี้เป็นจริง จะถือว่าเป็นการทำงานที่รวดเร็วมากสำหรับนโยบายคาสิโน เพราะไม่ต้องรอกฎหมายแต่ใช้การเจรจาบนโต๊ะจิบไวน์แล้วลงตัวได้เลย จึงถือได้ว่าเป็นมิติใหม่ของการทำงานของรัฐบาลมากๆ โฆษกไทยสร้างไทยกล่าวว่า กฎหมายที่มีการนำเสนอมานั้น ประธานซุปเปอร์บอร์ดของนโยบายคาสิโนคือนายกรัฐมนตรี ดังนั้นถ้าจะให้ตรงไปตรงมาผู้ที่จะทำการเปิดโต๊ะเจรจาหรือเคาะนโยบาย จึงน่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี ทำทุกอย่างด้วยตัวเองหลังจากกฎหมายผ่านแล้วคงจะดีกว่า เพราะตนเองเห็นว่าแต่ละนโยบายของรัฐบาลนี้อาจจะต้องมีคนคอยชี้นำหรือดำเนินการให้ทดแทนการทำงานของนายกรัฐมนตรี ประเทศชาติคงเจริญได้ยาก โฆษกพรรคไทยสร้างไทยได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับพรบสถานบันเทิงครบวงจรฉบับครม.ทั้ง 22 หน้าของกฎหมายฉบับนี้ว่า แม้จะเป็นร่างแรกยังไม่ใช่ร่างที่สมบูรณ์ แต่เมื่ออ่านโดยละเอียดและเห็นเค้าโครงของกฎหมาย ก็พอจะรู้ได้ว่าไม่ได้เป็นการสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นยังสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดผลกระทบกับประชาชนหลายด้าน เพราะในหลายมาตราตนเองเห็นว่าหากไม่มีการแก้ไขหรือมีโครงร่างกฎหมายแบบนี้ ประชาชนคนตัวเล็กๆ ธุรกิจต่างๆ ที่เป็นธุรกิจขนาดเล็ก รวมถึงสังคมจะได้รับผลกระทบเต็มๆแน่นอน แถมประโยชน์ที่ประเทศชาติจะได้รับคงไม่เท่ากับผลประโยชน์ที่กลุ่มทุนบางกลุ่มจะได้รับ โฆษกไทยสร้างไทยกล่าว Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty.